เข้าป่าหาหน่อไม้เด้อ เอ้า ป่าหน่อไม้ อันมีแต่ฮอยกระแตกระรอกกิน บ่ทันเพิ่น ก็น้อยๆ หน่อน้อยๆ เอาพอได้กิน เอาไปต้มแลงนะ
ย่างไปฮอดกอใด
หั้นเด้ นี่ย่างมานี่ซื่อๆ มีแต่แถวนี้ละกอหน่อไม้
เจอคุกำลังกระติกนี่กระแต
โอ้โหย กะคุกับหนังกระติกให้เมียยิงกระแตเพิ่นว่า คือสิได้กินอยู่ดอก
ต้นไม้มันยืนต้นตายหลายต้น
ฟืนบ่อึดแล้วเนาะ คันผู้เพิ่นหาฟืนเนาะ แต่ทางนี้เขาเจ้าบ่หาฟืน เขาเจ้าทันสมัยใช้แก๊สใช้หยังกัน ผักป่ามันบ่มียอด ของป่าเนาะ ให้เพิ่นมียอดมีหยังก็ไคอยู่ ดอกกระเจียวป่าก็หลายอยู่เด้ หันแต่ว่าเพิ่นแก่เบิด เพิ่นแก่เบิด ดอกกระเจียวป่าบ่ได้กินดอก ยุงหลายแหม หมุนเข้าไป ออกได้บ่ล่ะเพิ่น หมุนไปทางนั้น ยุงหลายหลาย ผักป่า ป่าบ่มีเห็ด ป่าบ่มีเห็ดจ้า ได้ของลาวอยู่ พ้อเห็ดปวกจักหมู่ก็เอานะ นี่ โอ้ กระรอกกินแล้วอย่าเอาเหอะ กระรอกกระแตป่าหลาย ค่าแรงยุงหลายหลายเด้อ โอ้ย ถ้าเพิ่นหามไปได้เพิ่นก็สิหามเอาไปแล้วได้ยุงก็ได้ มาเด้อจ้า มาหาหน่อไม้นำกัน <laughs> มันบ่มาดอกเพิ่นว่า บ่มาดอก คันซื้อกินได้ละสิซื้อกินโลดเด้อจ้ะพี่น้องเอ้ย หามันลำบากแท้เด้ มันก็บ่ได้หาง่ายปานใดเด้ มันได้มนป่ามนดงไปจั่งซี้แหล้ว เออ โอ้ย